กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอ เคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
ฮัลโหลกายอยู่กับผม TX Bon Ball นะครับนะ วันนี้มาพูดถึง Bomber Stealth นะครับ หรือว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนของอเมริกา หรือว่าเรือบรรทุกเครื่องบินยุทธศาสตร์ นะครับ ของอเมริกานั่นเอง เป็น B-1B หรือว่า B-1 Lancer นะครับ เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน นะครับของอเมริกาที่อันตรายมากนะครับ ไปดูประวัติย่อกันครับ B-1 Lancer นะครับ เป็นเครื่องบินเจ็ตทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์นะครับ ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้แทน B-52 Stratofortress นะครับ B-1 Lancer มีขนาดเล็กกว่า B-52 นะครับ และมีความเร็วนะครับมากกว่า 2 เท่าบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 2 เท่านะครับ เป็น B-1A นะครับบินขึ้นครั้งแรก 23 ธันวาคม 1974 นะครับ ด้วยราคาที่สูงมากทำให้ประธานาธิบดีเนี่ยนะครับยกเลิกโครงการ B-1 ไปนะครับ แต่ต่อมาหน่วยข่าวกรองเนี่ยของสหรัฐเนี่ยนะครับได้สืบทราบว่าโซเวียตเนี่ยยังไม่หยุดพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์แบบใหม่ นะครับ ทางอเมริกาก็เลยทำการนะครับฟื้นฟูนะครับ รีบสั่งดำเนินการโครงการ B1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ จนได้ B1 ชื่อ B1 Lancer นั่นเอง ซึ่งพัฒนาต่อมาเป็น B-1B นะครับ แค่นี้แหละครับ <laughs> ไปดูเกี่ยวกับเกมต่อ พูดถึงอาวุธของเครื่องบิน B1 ก่อนแล้วกันเนาะ ขีปนาวุธนะครับนะเป็นจรวด AGM 158 นะครับ นะทั้งหมด 8 ลูก 8 ชุดนะครับนะ damage รวมอยู่ที่ประมาณ 94,000 นะครับ แถมยิงได้ไกลด้วยนะครับนะ ต่อด้วยอาวุธอย่างที่2นะครับ ก็คือลูกระเบิดนะครับนำวิถีนะ เป็นลูกระเบิดนำวิถีทางไกลนะแม่นยำทั้งหมด 16 ชุด นะครับ ก็คือ 16 ลูกนะครับ ยิงได้ 8 ครั้งนะครับ 8 ชุดนะชุดละ 2 ลูกนะครับทำ damage รวมอยู่ที่ 120,000 เลยนะ อย่างที่ 3 เป็นลูกระเบิดนะครับ อิสระ เป็นลูกระเบิดที่ใหญ่ที่สุดในประเภท Mark นะครับ นะ ลูกหนึ่งเนี่ยลูกละ 6,000 นะครับทำ damage โดยรวมเนี่ยนะครับผมเห็นติดคีเนี่ยอยู่ประมาณ 124,000 125,000นะครับซึ่งแรงมากแถมกดได้ 2 ครั้งด้วยนะครับ นะเท่ากับว่า damage ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 1 รอบเนี่ยนะครับบินไปเนี่ย ประมาณ 450,000 เลยนะครับ ซึ่งถ้าได้บินครบเนี่ยยังไงศัตรูเนี่ยต้องจมแน่ๆ 1 ลำแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เราไปดูการ test จริงกันครับ มาเรามา test ให้ดูต่อหน้าต่อตาแล้วกัน จะได้เห็นชัดขึ้นเนาะ โอเคเรา spot เจอศัตรูแล้วนะครับ มา ผมก็จะกลับกดอาวุธสลับกันนะครับลองกดอาวุธสลับกันดู อันแรกผมปล่อยไปเป็น ทิ้งระเบิดนะครับเป็นไง 7,500 นะครับอันนี้ปล่อยไป เป็นจรวดนะครับ 11,300 นะเราปล่อยรวมกันครับ2อย่างรวมกัน โอ้กดสลับกันได้เลยนะฮะไม่ต้องรีบนะครับ จะเห็นว่า damage ทำไปเนี่ยนะครับ โดยรวมเนี่ยประมาณ 140,000 150,000 เลยนะ อีกเหลืออีก2ลูกที่ยังปล่อยไม่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่งทำรีวิวครั้งแรก นะก็ทิ้ง damage ไปอยู่ที่ 300,000 เลยนะซึ่งถือว่าถ้าเล่นคล่องเนี่ยทำ damage ได้ไวมากนะครับเนี่ย นะครับเราก็ทิ้งไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ทำการเตรียมทิ้งระเบิดชุดที่2นะครับ damage ทั้งหมดที่ได้เนี่ยนะครับมาดูกันนะครับพอเข้าไปใกล้ทิ้งเต็มๆเนี่ย นะครับจะเห็นว่า damage เนี่ยนะครับอยู่เกือบ 120,000 เลยใช่ไหมครับผมเคยทำได้มากสุด 125,000 ครับประมาณนี้นะครับ มาลองทิ้งแบบที่สูงบ้างนะครับแล้วก็ดิ่งลงไปทิ้งไปนะตรงนี้ศัตรูจะไม่เห็นเรา ทิ้งระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นเล่น B1 เนี่ย เป็นไปได้บินเข้าไปหาศัตรูนะครับนะแล้วก็ทำแบบที่ผมทำเนี่ยครับ แล้วศัตรูเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ นะ จังหวะทิ้งระเบิดก็พยายามเล็งให้มันแม่นยำนะครับแล้วก็ทิ้งลงไป นะครับ นะทำ damage ได้ทั้งหมดนะครับที่ผมบอกไปประมาณ 124,000 แรงมากนะครับ แรงกว่า bomber บางลำด้วยนะครับลองทิ้งระเบิดอีกครั้งหนึ่งครับ ทิ้งเต็มๆครั้งนี้โดนไม่หมดนะครับจะอยู่ประมาณ100,000ต่อครับ ลองให้ชัดเจนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นทั้งหมด นะครับเราลองปล่อยทุกอย่างที่เรามีนะครับนะ สลับกันไปจะเห็นว่า damage เนี่ยนะครับ รุนแรงมากนะครับ สำหรับ B1 Lancer นะครับ แล้วก็พอเราปล่อยหมดปุ๊บเราจะทิ้งระเบิดใกล้ๆนะครับเน้นๆดู นะครับว่าทั้งหมดเท่าไหร่ เห็นไหมครับ damage รุนแรงมากนะครับสำหรับ B1 Lancer มาลองเล่นสถานการณ์จริงนะครับนะโอเคเราเหมือนเดิมครับปล่อยหมดทุกอย่างนะครับโดยใช้ B1 Spot นะครับนะทำไมใช้ B1 Spot นะครับความเร็วเขาสูงมากนะครับนี่ขนาดบินขึ้นยัง800กว่า นะครับอันนี้คือการออกตัว นะครับแล้วเราบินขึ้นเรื่อยๆความเร็วก็จะลดลงนะครับแต่เมื่อเราดิ่งลงเท่านั้นแหละนะครับเผลอๆเร็วกว่าเครื่องบินขับไล่บางลำอีกนะครับตอนนี้เรา spot หา yamato นะครับเพื่อจัดการศัตรูนะครับให้ราบเป็นหน้ากองโดยเรากดช้านะครับเราปล่อยทุกอย่างที่เรามีเขาไม่เห็นว่าเราปล่อย อะไรใส่เขาบ้างนะครับตอนนี้นะครับแต่เมื่อเขาโดนไปแล้วเขาก็ยังไม่กดพลุนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมไม่กดแล้วก็ทิ้งระเบิดไปอีกครับนะย่ำยีจิตใจเขาไปอีกนะเบ็ดเสร็จเนี่ยเราทำ damage ไปทั้งหมดเนี่ย นะครับในชุดนี้ไปประมาณ 250,000 นะถึง 300,000 นะครับแล้วเราก็กด B1 กลับเลยครับ ต่อด้วย F37 เฮ้ยซู75มา F37 จากไหนเนี่ยเราก็ย่ำแผลเดิมนะครับ ย้ำเข้าไปนะครับให้เขารู้สึกเจ็บนะครับตามด้วยโดรนนะครับ ทุกอย่างที่เรามีเราก็พยายามกดหาศัตรูแล้วครับ นะแต่รู้สึกว่าเจอไคโอก่อนนะครับใครที่เล่นไคโอมา tier 3เนี่ยเขาต้องมั่นใจตัวเองมากนะครับว่าตัวเองต้องรอดนะครับนะ นี่ไงครับโดนเข้าไปเต็มๆเกือบแตกนะครับนะเกือบแตกเป้าหมายเดิมของเราก็คือ yamato เราต้องเล่น yamato ให้แตกนะครับเพราะว่าถ้าไม่ย้ำแผลเดิมเนี่ยเขาเจอเราเมื่อไหร่เราตายเมื่อนั้นครับจะเห็นได้ว่า CV ของเขาเนี่ยนะครับเล่นไม่เก่งนะครับไม่งั้นถ้าเขามา spot เราก่อนเราอาจจะเละไปแล้วนะครับ กดทุกอย่างที่เรามีเสร็จ นะครับกลับมาดูที่ bomber เราอีกทีครับเติมอาวุธเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูต่อนะครับซู75กำลังจะจมนะครับกดให้กลับมาเลยโดนก็กดให้กลับมาเลยครับนะแล้วเอา B1 Lancer บินนะครับย้ำแผลเดิมครับบินไปที่ yamato นะครับนะ เป้าหมายเดิมของเรานะครับ กดทุกอย่างที่เรามีเขาจะไม่เห็นเราจากที่สูงครับกดไปเถอะครับ ถ้าเราบินได้ระยะเนี่ยนะครับประมาณ 2,000 feet เนี่ย นะครับกดไปให้หมดครับเขาไม่เริ่มไม่เห็นเราแหละนะครับ นอกจากเขาเล็งนะอันนี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้ว ถ้าเขาไม่กดผู้อีกเขาก็ตายได้เลยนะครับตอนนี้แสนกว่านะครับอ้าวใครลัดกลับไปวะเนี่ย ทำไมเจ้าทำอย่างนี้ เฮ้ย <laughs> โอเคมีหัวเราะด้วยนะแหมมันมีหัวเราะด้วยนะไร้กาจจริงๆเราย้ำระเบิดใส่สตอมครับ ทิ้งไม่ได้เลยครับไม่ต้องทิ้งแม่นมากก็ได้นะครับถ้าเราเนี่ยเราจะเสียเวลาเห็นไหมครับ S400 นี่แรงมากนะครับสอยสตอมแป๊บเดียว <laughs> โอเคซู75นะครับเติม missile เสร็จยังไงต่อครับบินหาศัตรูได้ไหม ระยะไกลมากเหลือเกินนะครับเหลือแค่2ลำ นะมีการหัวเราะใส่ข้าเลยนะเจ้าลาดข้าเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับนะ เราจะรีบจบเกมนี้ออกไปนะครับเจอเวลิเคียนะครับนะเป้าหมายลำต่อไปเวลิเคีย ทำการกดทุกอย่างที่เรามีนะครับพยายามกดเรื่อยๆจุดพลุโอ้โห hypersonic ค่า <laughs> เจ็บ โอ้ไม่เป็นไรนะครับ B1 ของข้ายังเหลืออีกลำหนึ่ง นะครับ ผมลืมบอก B1 จะมีสล็อตทั้งหมด2ช่องเหมือน bomber ปกตินะครับนะก็คือจม1ลำก็จะโผล่มาอีก1ลำนะครับตอนนี้เราจะย่ำยีจิตใจของเขานะครับให้เขารู้สึกว่าเสียใจที่ ทำลายเครื่องบินของเราไปนะครับนะทุกอย่างที่เรามีเราใส่เข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราโดน damage เขาจุดพลุทันด้วย โดน damage ไปทั้งหมด 130,000นะเขาได้จุดพลุหรือว่าเราเห็นเป็นระเบิดวะ 190,000ครับเพื่อนๆ แล้วก็ทิ้งระเบิดไปอีกบุ้ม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  โอ้โหยอมเราเหอะยอมเราเถอะโอเค ยิงโดน <laughs> ไม่โดนนะ งั้นเดี๋ยวเราไปทิ้งระเบิดอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อความแม่นยำของเกมนี้ ย่ำยีมันไปครับนะเข้าไปใกล้แล้วย่ำยีมันหน่อยนะครับโอ้โห S400 แรงเหลือเกิน แรงเหลือเกินเหลือ 6,000 แล้วเฮ้ยเอากลับมาดีกว่าเดี๋ยว bomber ข้าตาย ปล่อยทุกอย่างซู75เกิดแล้วครับอย่าเพิ่งทำลายเครื่องบินข้าเฮ้ยไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินข้า ข้าขอเถอะ damage ทำไปได้ 1.2 ล้านแล้วครับเพื่อนๆโคตรโหดบอกเลย นะครับ แม่สุดยอดปล่อยทุกอย่างที่เรามี 82,000 ครับ เครื่องบินเราสุดยอดมาก โอเค bomber ยังมาเติมไม่เสร็จนะฮะ ยังเติมไม่เสร็จโดนอ่ะ B1 อ่ะB1 เติมเสร็จแล้วครับไปย้ำให้ศัตรูรู้ว่า B1 เราโหดแค่ไหนนะบินขึ้นให้สูงครับบินเวลาบินขึ้น speed ไม่เยอะนะฮะ นะเวลาบินขึ้น speed ไม่เยอะแต่ถ้าได้บินลงเมื่อไหร่นะครับนะโอ้โคตรเร็วนะครับบอกเลยเอ้ยอย่าเพิ่งจมของข้าเหลือไว้ข้าจมหน่อยบินสูงมากนะตอนนี้ บินไปที่ 3,000 feet ครับ นะเรากำลังดิ่งลงไปแล้วนะครับเป้าหมายของเราชัดเจน คือไปเก็บศัตรูนะครับ ปล่อยทุกอย่างที่เรามีนะครับ ปล่อยทุกอย่างที่เรามีเราบินไปที่940เลยนะแรงมากนะปล่อยทุกอย่างครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็บินเข้าไปใกล้หน่อยปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บต้องยอมผมแล้วแหละ ขอเก็บนะขอ bomber เก็บนะขอสวยๆนะขอภาพสวยๆหน่อย ปุ้มบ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 ุ้มเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะรู้จัก Bon Ball หรือวะ สุดยอดไหมครับเพื่อนๆ damage ของผมจบไป 1.6 ล้านนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe สำหรับใครที่ชอบ B1 BP เดือนนี้ปั๊มนะครับคุ้มนะครับนะสำหรับ tier 4นะครับนะโอเคไปแล้วทุกคนโชคดีเจอปืนนะครับแล้วก็นี่คือข้อสรุปของเครื่องบิน B-1 Lancer ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ